สวัสดีครับมาดูแนวทางหวยฮานอยนะครับวันศุกร์ที่ 26 นะครับ ศุกร์ที่ 26 นะครับเดี๋ยวซูมให้ชัดๆขึ้นนะครับ นี่เลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายนมาตั้งแต่วันหวยใหญ่ออกมาฮานอยเดิน ค่อนข้างดีนะครับ เมื่อวานนี้เข้าฮานอยปกตินะครับ 51 นะครับ วันนี้เป็นเลขกลางที่ เลข 22 นะครับ 22 คือถอยลงไปถึง 98 นะครับ แล้วก็บวกขึ้นมาถึง 40 46 นะครับ4ถึง 46 นี่คือเอา 22 บวก 24 นะครับ แล้วก็เอา 22 ลบด้วย 24 นะครับ ก็จะได้98 นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดู ผลตอนเย็นนะครับ ฮานอยนะครับ ตั้งแต่ช่วงวันที่ 16 มานะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูผลกันตอนเย็นนะครับฮานอยวันนี้นะครับ